ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวพิษณุโลก ร่วมกันลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น ได้สร้างความสูญเสียอย่างมากมาย ทั้งชีวิต สุขภาพ เศรษฐกิจ และสังคม และยังอาจมีแนวโน้มที่จะรุนแรงขึ้น หากไม่สามารถยุติได้โดยเร็ว ทั้งนี้ทางออกที่สำคัญที่จะสามารถช่วยลดปัญหาดังกล่าว คือการสร้างภูมิคุ้มกันของประชาชนให้มากเพียงพอที่จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ เพื่อลดอัตราการแพร่ระบาดโรคได้อย่างรวดเร็ว จึงจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากทุกคน จังหวัดพิษณุโลก โดยนายรณชัยจิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมทั้งหน่วยงานสาธารณสุข และเทศบาลนครพิษณุโลก ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ร่วมใจสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด สิบเก้า ให้จังหวัดพิษณุโลกและตัวท่านเอง ด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดยสามารถลงทะเบียนจองผ่าน คิว อาร์ Code พิษณุโลกพร้อม หรือหมอพร้อม แต่หากมีข้อสงสัยหรือปัญหาการลงทะเบียน ติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์สุขภาพชุมชนทั้ง สี่ แห่ง เทศบาลนครพิษณุโลก ขอเป็นกำลังใจและเชิญชวนทุกท่าน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์การก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้